เวลาเราเห็นเหตุการณ์บ้านเมืองหรือเหตุการณ์ของคนอื่นที่เป็นทุกข์ เราควรวางใจอย่างไรดีเจ้าคะ
วิธีที่ดีที่สุด ที่ พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็คือหนึ่ง มองโลกโดยความเป็นกรรมทุกคนมีกรรมเป็นของของตนทุกคนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดทุกคนมีกรรมเป็นผู้ติดตามทุกคนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมใดไว้ จักได้รับผลกรรมนั้นสืบไปฉะนั้นอะไรก็ตามที่ตกมาถึงตัวเราอย่าไปถามว่าใครทำ เรานั่นแหละ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลสืบไปของใครของเราไม่ใช่ของคนอื่น นะใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นสืบไป <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดา มันอะไรที่เรามันจะไม่มาถึงถึงเราคือเราไม่ได้ทำมัน ใช่ไหมอะไรที่มาถึงเราก็เรานั่นแหละไม่ใช่ใคร อย่าคิดว่าคนนั้นทำเราคนนี้ทำเราคนโน้นทำเราอย่างนั้นอย่างนี้ทำเราเรานั่นแหละหัดกลับมามองตัวเราบ้าง นะเขาบอกโอ้ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยชาตินี้ไม่เคยชาติก่อนล่ะ เนี่ย เห็นไหมล่ะชาติก่อนล่ะ มีเหรอชาติก่อนมี <laughs> ทำไมจะไม่มี นี่คือเหตุคือผลไง เพราะว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับเราแม้เราไม่เคยทำมาในชาตินี้มันจึงต้องอาศัยชาติก่อนหรือชาติที่แล้วมาเป็นการอธิบายให้รู้สมุฏฐานของผลที่เกิดขึ้นกับเราเพราะไม่มีอะไรก็ตามไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแบบลอยๆโดยที่ไม่มีเหตุมาแจกปางก่อนเลย มันมีเหตุของมันทั้งนั้นฉะนั้น อดีตชาติจึงเป็นการอธิบายผลที่เกิดขึ้นกับเราในชาตินี้ จึงต้องพูดถึงอดีตชาติไม่พูดไม่ได้ ถ้าอดีตชาติมีจริง เอามาให้ดูหน่อย งั้นก็เอาเมื่อวานมาให้ดูหน่อย มีไหมล่ะ มีแต่เอามาให้ดูไม่ได้